งานนี้จัดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับโครงการดนตรีสำหรับประชาชนปีที่ หกสิบแปด และใครที่ชอบชมโขน การแสดงละครร้องรำ การบรรเลงดนตรีไทย ดนตรีสากล ระบำรำฟ้อน มาได้ที่งานนี้เลยค่ะ เขาจัดทุกเย็นวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบหก มีนาหกแปด ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร มีการสลับสับเปลี่ยนการแสดงไปทุกอาทิตย์ ในเวลากว่า สอง ชั่วโมงเชียวละค่ะ และค่าเข้าชมแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และนี่คือบรรยากาศของการแสดงวันแรกในรอบวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ค่ะ
เมื่อไรเล่าจึงจะเอาเอ่ยมากำนัน
สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ หาข้อมูลได้เพิ่มเติมที่เพจกลุ่มเผยแพร่กรมศิลปากร งานนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ต้องหาเวลาไปกันให้ได้นะคะ